เคนตะครับ
ครบครบครับ
ตัวนี้คือตัวอะไรเหรอครับเนี่ย
เป็นชาวบ้านเมืองจอมจอมมึง
มันเต้นยังไงนะ
คน จอมมือ
ทรานส์ฟอร์เมอร์เต้นอย่างเงี้ยเหรอ
แค่ แค่ ว่ามือ ว่ามือ
ทำไมเคนตะชอบทรานส์ฟอร์เมอร์ครับ
มันเท่ค่ะ
มันเท่เหรอครับ
ใช่
มันเท่แบบไหนอะ
เท่แบบ
เท่ยังไง เท่ยังไงลูก
เท่แบบมัน แบบมันหล่อสู้อ่ะ
อ๋อ ต่อสู้ก็เลยเท่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แต่หัวมันแวะมันเท่นะ กูจนรวมบ้าง
หุ่นยนต์อะไรนะ
หุ่นยนต์แทนบอมเมอร์ฟอบอมบ้างเท่
อ๋อ มันเลยเท่ แล้วเนี้ยลูก คืออะไรคะ
อืม อืม
มีเต็มบ้านเลยลูก เนี่ย
แต่มันยืนไม่ได้
ทั้งร้านเนี่ยมีอยู่ในบ้านหนูหมดเลยเนี่ย
ไม่แต่แต่มันยืนไม่ได้
อืม
แต่อันนี้มันยืนได้นะเนี่ย
โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายของเล่นก่อน
แต่เจนจ๋าอยากได้มันมันยืนได้
เหรอ
ใช่
โอเค บ๊ายบายของเล่นก่อน
อะไร
บ๊ายบายครับ
อยากได้มันยืนได้อะ
อืม
ชอบ
บ๊ายบายของเล่นก่อน
ไป แทรนส์ฟอร์เมอร์
เอาก็เมื่อกี้ซื้อแล้วไม่ใช่หรอ
ที่มันมีแค่เดียว
อ่ะถ่ายถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่ง
เชียงราย หา
เดอะอะไรนะ
จะ เบอร์รี่เชียงรายค่ะ
เดี๋ยวไปซื้อทรานส์ฟอร์เมอร์ใน
ครับ
ครับ
เคนตะทำอะไรครับ
ทรานส์ฟอร์เมอร์
ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าเคนตะได้ของเล่นใหม่อะไรมาครับ ทรานส์ฟอร์เมอร์เหรอคะ ไหน ประกอบต้องประกอบไหม
ต้องประกอบด้วย
ประกอบยังไงอะคะ
ประกอบอะไรกันไม่รู้น่ะ
ลองดูนะ อ่ะลองทดลองให้เพื่อนๆดูได้เลย
มีดต่อ
เคนตะชอบไหมคะ
ชอบมันเฮ
ขอบคุณครับคุณแม่ก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับใคร
แม่
ขอบคุณครับคุณแม่ อ่ะบอกขอบคุณครับคุณแม่ก่อน ขอบคุณครับคุณแม
ขอบ่คุณครับคุณแม่
โอเค เดี๋ยวน้องเคนตะขอไปเล่น Transformer ก่อนนะครับ
บ๊ายบายเราจะเจอกันที่บ้านนะ
โอเคครับ
บ๊ายบาย อยากขึ้นองค์กาศดีกว่า
อยากอะไรนะ
อยากขึ้นองค์กาศไหนวะ
อยากขึ้นอวกาศไปไหนอ่ะ
ไม่ ไม่เดี๋ยวองอากาศ
อ๋อ เปลี่ยนกรองอากาศเหรอ
ใช้เท้าเปลี่ยนใช่ปะ
ใช่ เพราะว่ามือมันถือของเล่นอยู่
อ๋อเพราะมือถือของเล่นอยู่ ก็เลยต้องใช้เท้าเปลี่ยนเครื่องกรองอากาศใช่ไหมคะ เหรอ
ใช่ค่ะชอบจับปมืออยู่
เครื่องกรองอากาศนี่ช่วยอะไรอ่ะ
ด้วย มันให้วางความเย็น ให้เพื่อให้มันเป่า
อ๋อ
เร็วขึ้นเร็วมาก
ให้มันเย็นเร็วขึ้น เหรอ ให้อากาศเย็นเร็วขึ้นเหรอ
มาค่ะ ไอ้แวะแวะมันมีวงเป่า
มีลมเป่า ช่วยอะไรลูก
ไม่จะ ตรงไหน
นี่อยู่หลังรถครับ
พี่จะดูอยู่หลังรถ
ครับ
kenta ดีใจไหมคะ แต่ถ้าป้าป้าบอกป้าป้าลืมอ่ะ kenta จะรู้สึกยังไง
ร้องไห้
ร้องไห้เลยเหรอ
ใช่
นี่นี่นี่ถึงแล้ว นี่นี่ kenta นี่กันนะนี่นี่เห็นไหมเนี่ย bye bye เห็นไหม
ไม่ได้เห็น
โอ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
มันมันตัวสูงอ่ะ
โอ้ย
มันตัวสูงอ่ะ
เรางงมากเลยแม่ก็เห็นตลอด
ไม่ ไม่มันตัวสูงอ่ะ
โอ้ย
แล้วเป็นอะไรไหมไม่เห็นเป็นอะไรไหม
ใช่แต่มันตัวสูงอ่ะ
สรุปเห็นหรือไม่เห็น
ไม่เห็นอ่ะ
โอ้ย แม่ก็เห็นออกจะชัด